มาเจอแล้วนะครับจากคลิปเมื่อกี้นะผมเนื้อหาเรามาเจอที่แบบฝึกหัดตัวอย่างที่เรามาใช้กับทำความเข้าใจเรื่องครับ ข้อแรกนะผม ก้อนสี่เหลี่ยมมวล m เท่ากับ2กิโลกรัม ผูกติดกับปลายสปริงที่มีค่าคงที่ของสปริง คือค่า k เท่ากับ500นิวตันต่อเมตรดังรูปเมื่อดึงก้อนสี่เหลี่ยมไปทางขวามือที่ตำแหน่ง xi เท่ากับ5เซนติเมตร ห่างจากจุดสมดุลและ ปล่อยให้เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง จงหาอัตราเร็วของก้อนสี่เหลี่ยมขณะที่เคลื่อนที่ผ่านจุดสมดุลถ้าผิวในแนวระดับไม่มีแรงเสียดไม่ข้ามเสียดทาน กับข้อ B คือมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างพื้นผิวกับสี่เหลี่ยมมิว k เท่ากับ 0.35 เราก็มาดูกันก่อนนะครับตอนแรกเราดู free body diagram ก่อนเนาะเขาว่าอะไรนะดึงมาตรงนี้ไม่ทางขวาเพราะนั้นจุดสมดุลอยู่นี่ถูกไหมจุดสมดุล รูปเก่าเนาะ ดึงออกไป5ตรงนี้ ปึ๊บ5คูณ10ยกกำลังลบ2เมตรแล้วกันนะ ตรงนี้คือ vi เท่ากับ0เมตรต่อวินาทีใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องดึงกลับไปฝั่งนี้ใช่ไหม มีแรงดึงเนาะแรง Fs ถูกไหม เขาถามหาอะไรเขาถามหา นี่ ถามหาตรงนี้ใช่ไหมนี่ ว่าตรงเนี้ย จะมี VF เท่าไหร่ถูกไหม โดยที่ว่าถ้ากรณีแรกไม่มีแรงเสียดทานกับกรณีที่2มี แรงเสียดทานเนาะ F โดยที่ มิว k เท่ากับ 0.35 คราวนี้ก็มาคิดกันเลยฮะในเมื่อเรารู้ทุกตัวแล้วเนาะ วิธีคิดนะฮะก็จากโจทย์ข้อ A ใช่ไหม จากโจทย์ก็จะได้นะว่า จะได้ delta K บวก เท่ากับ0ถูกไหม มันก็จะได้เป็น KF ลบบวกKF บวก US F ถูกไหม เท่ากับ KI บวกด้วย US I ถ้าเรามองใช่ไหม VI เริ่มต้นเป็น0ถูกไหม ส่วน USF มันคือจุดสมดุลก็คือระยะ x เป็น0ถูกไหม เพราะฉะนั้น KF ตรงนี้ก็คือ1ส่วน2 MVF กำลัง2เท่ากับ1ส่วน2 KXI ยกกำลัง2 1 2ก็หายถูกไหมก็ นั่น M คือเท่าไหร่ มวล2กิโลกรัมถูกไหม2 VF กำลัง2เท่ากับ K คือ500ใช่ไหม คูณด้วย xi xi คือ5เซนคือ5คูณ10กำลังลบ2เมตร ถูกไหม เพราะฉะนั้น VF เนี่ยเท่ากับ square root 250ใช่ไหม คูณกับ5คูณ10กำลังลบ2ยกกำลัง2สิถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะ จะได้คือ 0.79 เมตรต่อวินาที อันนี้กรณีที่ไม่มีแรงเสียดทานนะผม ส่วนข้อ B ที่มีแรงเสียดทานใช่ไหม ดังนั้นก็ หา VF จาก delta K บวก delta U เท่ากับซิกมา W ถูกไหมงานที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นอะไรฮะ1ส่วน2 MVF กำลัง2จากเมื่อกี้เรารู้เลยใช่ไหมว่าตรงไหนเป็นศูนย์บ้าง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเหลือเป็นลบ1ส่วน2 KXI ยกกำลัง2เท่ากับ WF ถูกไหม ซึ่ง WF เนี่ยเท่ากับอะไรผม ลบ mu mg ใช่ไหม ไม่มีคอสอะไรผม คูณกับ delta x ถูกไหม เพราะตรงนี้ว่า1ส่วน2ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเกิดพี่คูณ2ตลอดสมการผม ตรงนี้กลายเป็นมวลเท่ากับ2 VF กำลัง2ลบด้วย K คือ500ใช่ไหม คูณด้วย5คูณ10ยกกำลังลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2อย่างนี้ ตรงนี้กลายเป็นอะไรฮะ นี่กลายเป็นลบ2ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ 2vf กำลังสอง เท่ากับ 500 คูณด้วย 5 คูณ 10ยกกำลังลบ2ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วย 2 คูณด้วย 0.35 คูณด้วย 2 คูณด้วย 9.8 คูณด้วย 5 คูณ 10ยกกำลังลบ2ด้วย5มันต่างกัน5เซนเพราะฉะนั้น จะใส่คำตอบเลยครับ v จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะก็คือเท่ากับ 0.67 เมตรต่อวินาที นั่นเองครับผม สังเกตนะฮะเมื่อแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวงานและแรงเสียดทานทำให้ความเร็วลดลง เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับผมก็คืองาน ก็คือพลังงานถ่ายโอนออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นพลังงานจลน์ณตรงนั้นก็เลยมีความเร็วลดลง โอเคนะ ข้อ B หลายคนจะงงครับที่ให้รูปภาพสองรูปทำไม ถ้าเกิดน้องอ่านโจทย์นะครับผม น้องสามารถเลือก free body diagram ถูกต้องครับผมก็คือรูปนี้ไม่ได้ใช้นะครับผม ที่เอามาวางหลอกเฉยๆคนบางคนแบบ เฮ้ยเอามาสองรูปแบบไม่คิดอะไรเลยแบบมาถึงปั๊บวาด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 เนี้ยระวังไว้นะครับผม ก้อนสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งหนัก5กิโลกรัม ก็คือรูปภาพนี้ถูกไหม ถูกผลักขึ้นในเคลื่อนที่ตามพื้นเอียงนะพื้นเอียงอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้คือขอบโต๊ะรูปนี้ไม่ใช่ โอเค PI เท่ากับ8เมตรต่อวินาทีดังรูปแล้วก็สี่เหลี่ยมได้หยุดนิ่งจากการเคลื่อนที่ไประยะ d เท่ากับ3เมตร ซึ่งพื้นเอียงทำมุมเซตาเท่ากับ30องศาตามระดับ สำหรับการเคลื่อนที่นี้จงหาการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์ของก้อนสี่เหลี่ยม การเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ของระบบก้อนสี่เหลี่ยมและพื้นโลก เทียบกับพื้นโลกนะ แรงเสียดทานที่กระทำต่อก้อนสี่เหลี่ยมสมมติว่าแรงเสียดทานมีค่าคงที่ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างก้อนสี่เหลี่ยมกับพื้นเอียง ก็ วิธีคิดนะฮะ น้องๆก็ต้องเริ่มจากนะฮะจากไปว่า free body diagram ก่อน เขาบอกนะฮะ VI นี่ตรงเนี้ยเท่ากับ8ถูกไหม D ตรงนี้เท่ากับ3 M ตรงนี้เท่ากับ5ใช่ไหม5กิโลกรัม ตัวนี้ D เท่ากับ3เซตาเท่ากับ30องศาถูกไหม ก็จะหาได้แล้วใช่ไหมก็อันแรกก็คือ A ตัวถามหา delta K ถูกไหม จาก delta K เท่ากับ1/2 mvf กำลังสองลบด้วย1/2 mvi ยกกำลังสอง ถ้าเรามอง mvf คืออะไร0ใช่ไหมว่าเราไปหยุด ตรงเนี้ย เห็นไหม vf เท่ากับ0 เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็กลายเป็น0ลบด้วย1ส่วน2 m คือเท่าไหร่ครับ m คือ5 b เท่าไหร่เขาบอก8กำลัง2เพราะฉะนั้นเดลต้า k ตรงเนี้ยมีค่าเท่ากับลบด้วย160จูลนั่นเองฮะ นั่นคือเดลต้า k ถูกไหม ข้อ B ก็ถามหาการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ของระบบก้อนสี่เหลี่ยมและพื้นโลก ก็เราเทียบพื้นโลกนะครับผม แปลความนี้ครับผมและพื้นโลกก็คือหมายถึงว่า เทียบระหว่างก้อนสี่เหลี่ยมกับพื้นโลกนะไม่ใช่น้องจะไปหาไอ้การเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ของพื้นโลก ก็จะเก่งเกินนะครับผม หา เดลต้า U ใช่ไหมเดลต้า UG จะ เท่ากับ ถ้าเรามองใช่ไหม มันก็คือ mg เดลต้า y ถูกไหม ซึ่งไอเดลต้า y ถ้าเรามอง ให้ตรงนี้เป็น จุดอ้างอิงใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเดลต้า y ซึ่งเดลต้า y ตรงนี้มันเท่ากับอะไรครับผม ถ้าเรามองมันก็คือ d sin 30 องศาใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น m คือ 5 คูณด้วย g 9.8 d คือ 3 คูณด้วย sin 30 องศา เพราะฉะนั้นเดลต้า UG เนี่ย เท่ากับ 73.5 จูล เห็นไหมครับ ถ้าเรามองใช่ไหมแบบคิด2อันนี้2แล้วเราจะรู้ว่า อ๋อแสดงว่าไอเนี่ย มันพิสูจน์ได้แล้วว่าแรงเสียดทานถ้าเกิดแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวปั๊บ เดลต้า K บวกเดลต้า U จะไม่เท่ากับ0ถูกไหม เดี๋ยวจาก2ตัวนี้ก็คือมันไม่เท่ากันใช่ไหม พอลบกันแล้วบวกกันแล้วมันเหลือเศษเพราะฉะนั้น เราต้องมาหาต่อว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรซึ่งเขาหาแล้วคือแรงเสียดทานนั่นเองในข้อนี้ถูกไหม ในข้อนี้คือแรงเสียดทาน เขาว่าหาอะไรครับผมหาแรงเสียดทานที่จะทำกับก้อนสี่เหลี่ยม หา F จาก เดลต้า K บวกเดลต้า U เท่ากับ ซิกมา W ใช่ไหม จะได้ เป็น WF เลยเนาะ WF เท่ากับ ลบ160บวกด้วย 73.5 ตัวนี้กลายเป็น ลบมิว mg cos 30 องศา คูณด้วย d ใช่ไหม เท่ากับตรงนี้ลบกันเหลือ ลบ 86.5โอ้ยไม่ต้องใส่ mg 4ถูกไหมเพราะว่าอะไรฮะน้องๆเพราะถามหา F เฉยๆหา F ก่อน กลายเป็นลบ F ถูกไหมเมื่อคูณเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้น F ก็เท่ากับลบ 86.5 หารด้วยลบ 3 เนาะถูกไหมเราใช้ลบ 3 ไปหารก็เป็นคำตอบคือ 28.83 นิวตัน นั่นเองฮะ นี่ งั้นตัวสุดท้ายก็ถามหาแล้วครับผม ก็ถามหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ ก็ หา mu k จาก F เท่ากับ mu mg cos theta เพราะฉะนั้น F ก็เท่ากับ 28.83 เท่ากับ mu k m คือเท่าไหร่ฮะ m คือ 5 g คือ 9.8 cos 30 องศา ซึ่ง mu k จะออกมามีค่าประมาณ 0.68 นั่นเองครับ ต่อมาตัวอย่างที่ 3 ชายคนหนึ่งหนัก 820 นิวตันกำลังฝึกไต่เชือกในแนวดิ่ง เขาสามารถไต่เชือกได้ 12 เมตรภายใน 8 วินาที จงคำนวณหากำลังที่เขาใช้ในการไต่เชือก โอ้ มันก็ไม่อะไรเลยนะครับผมก็ต้องวาดก่อนใช่ไหมก็เริ่มต้นด้วยที่ วิธี ทำ เข้าไปได้เลย ถ้าเขาไม่ให้รูปมาเราก็ทำรูปซะ ถูกไหม ปุ๊บ ไต่เชือกในแนวดิ่ง นึกภาพนะครับ เหมือนเราแบบเวลาเห็นอยู่ยิมเนี้ยจะมีเชือกห้อยเพดานใช่ไหม แล้วมีพวก บ้าพลังกลุ่มหนึ่งที่ปั๊บปั๊บปีนขึ้นไปใช่ไหม สมมติว่าปีนมาถึงเกือบถึงยอดเกือบถึงเพดานแล้ว ซึ่งตรงนี้คือระยะ 12 เมตร นะฮะ 12 เมตร โดยที่เขาใช้เวลา t เท่ากับ 8 วินาที คนเนี้ยเขาหนักเท่าไหร่ฮะเขาหนักเนี่ย 820 นี่คือ W ตรงนี้ต้องมี W กันใช่ไหม W และอย่าลืมนะฮะเขาจะปีนเชือก โดยที่ไม่มีแรงตึงเชือกได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมฮะ คนที่มีแรงตึงเชือก แรง T ถ้าเรามองใช่ไหมฮะเขาว่าไต่เชือกแนวดิ่ง แสดงว่าเขาไม่กำหนดความเร่งมาเราสามารถ พิจารณาได้เลยว่า ไอเนี่ยปีนด้วยความเร็วคงที่ เนาะ ก็จะได้เป็นว่า จากโจทย์ จะได้มา F y เท่ากับ0เพราะนั้นก็คือ t ลบ mg เท่ากับ0 t ลบ w ก็ได้เราใช้เป็น w เลย t เท่ากับ w w เพราะงั้น t เท่ากับ820 นิวตัน โอเคนะครับผมเพราะงั้นเราสามารถ หากำลังที่ เขาใช้การไต่เชือก มันต้องเป็นกำลังเฉลี่ยถูกไหม หา P AVG จาก เท่ากับอะไรฮะ ตอนแรกคือ W ส่วนด้วย delta T ถูกไหม ซึ่ง W ก็เท่ากับเท่าไหร่ฮะ F dot delta ปกติ delta x หรือ delta r ใช่ไหมซึ่งในที่นี้เป็น delta y ถูกไหม คูณด้วย delta t เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็นอะไรฮะ ตัวนี้ก็คือ820 dot กับ delta y ก็คือเท่าไหร่ฮะ12คูณด้วย cos 0องศามันที่เดียวกันใช่ไหมพุ่งขึ้น1หารด้วยเวลาก็คือเท่าไหร่ฮะ หารด้วยเวลาก็คือ8วินาที เพราะฉะนั้นคำตอบจะออกมา P เฉลี่ยเท่ากับ 1,230 หน่วย วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สามารถประยุกต์หลายๆเรื่องเข้ามาใส่ด้วยกันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็พอที่นะครับผมวันนี้แบบ เป็นออเดิร์ฟดีกว่าเนาะ พอหอมปากหอมคอนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมน้องๆทุกคนบ๊ายบาย